สวัสดีค่ะ ดิฉันนางวิมาลาเสาะหายิ่ง เป็นนักสื่อสารสังคม ตำบลหนองตะยา อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี วันนี้จะพาทุกท่านมาดูขบวนการการแก้ไขปัญหาความยากจนของตำบลหนองตากยา ในมิติเรื่องของการสร้างความมั่นคงในที่อยู่อาศัย ภายใต้โครงการบ้านพอเพียงชนบทค่ะ
ตำบลหนองกระยาอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรี มีเขตการปกครอง ทั้งสิ้น 16 หมู่บ้าน
ในการดำเนินการได้ร่วมกับผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่น ได้สำรวจที่อยู่อาศัยทรุดโทรมเพื่อของบประมาณในการซ่อมแซม บ้าน โดยมีการประชุมคณะกรรมการสภาองค์กรชุมชน เพื่อขอความเห็นชอบในการของงบประมาณจากพอชต่อไป
ครับ สวัสดีครับ ผมนายธรัตน์เหลืองสะอาดครับในอำเภอท่าม่วงวันนี้เราได้มามอบบ้านที่มีการซ่อมแซมของสภาองค์กรชุมชนนะครับ ซึ่งเรียกว่าบ้านพอเพียง นะฮะร่วมกับทางตำบลหนองตากยา ซึ่งเป็นตำบลเข้มแข็งของอำเภอท่าม่วงเรานะครับตำบลหนองตากยาเนี่ยบ้านพอเพียงที่เราเสนอ ที่ทางท่านผู้ใหญ่บ้านนะครับ ร่วมกับคณะกรรมการหมู่บ้านเนี่ยได้เสนอแต่ละบ้านที่มาซ่อมแซมเนี่ย ตั้งแต่ ปี 62 แล้วนะฮะนี่ก็รวมก็ประมาณ 5 ปี 111 หลังคาเรือนแล้วที่เราได้มีการซ่อมแซมบ้านนะครับ ก็ยอดเงินก็ 2 ล้านกว่าบาทนะฮะแล้วก็ยังมี ภาคเอกชนอีกที่มาช่วยร่วมด้วยช่วยกันนะฮะปีละ 30,000นะครับ อันนี้ก็จะทำให้ มาเติมเต็ม การซ่อมแซมบ้านพอเพียงของสภาองค์กรชุมชนนะครับ การซ่อมบ้านพอเพียงเนี่ย ก็จะ ไปดูนะครับว่า พี่น้องประชาชน ที่ประสบปัญหานะครับไม่มีสตังค์ที่จะมาซ่อมแซมไม่ว่าจะเป็น หลังคานะครับเปลี่ยนหลังคาทำโครงเหล็กโครงไม้บ้าง หรือก่ออิฐถือปูนนะฮะเป็นกั้นเป็นห้องให้สามารถอยู่ได้นะครับ แล้วก็ เป็นบ้านที่ แต่ละบ้านที่ได้รับ การซ่อมแซมไปเนี่ยพี่น้องประชาชนก็จะมีความสุขนะครับ มีรอยยิ้ม บางบ้านก็จะมีน้ำตาซึมดีใจมากสอบถามแล้วก็แต่ละบ้านก็จะดีใจนะครับ ก็ต้องเป็นขอบคุณกับทาง ท่านผู้นำท้องที่นะท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านแพทย์ผู้ช่วยศาสตราจารย์กำนันทุกๆคนที่ได้ช่วยกัน แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
ได้ทำบ้านนี้ คือบ้าน หลังก่อนได้ทำมาหลายปีแล้ว ได้ผุพัง หรือว่า เพราะเราจะทำเองก็ไม่มีรายได้เพียงพอ รายได้น้อย การประกอบอาชีพรายได้น้อย ไม่เพียงพอ ที่ ไทยรัฐเข้ามาช่วยก็ได้ทำให้ดีขึ้น ได้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น และขอขอบใจทาง หน่วยงานที่เข้ามาช่วยเหลือ ขอให้หน่วยงานนี้ได้ช่วยเหลือคนที่มีด้อยโอกาสต่อไป ขอบคุณครับ
ถามความรู้สึกของยายนะคะ ว่ามีความรู้สึกยังไงบ้างที่ได้งบประมาณของพอช ของสภาองค์กรชุมชนจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ ที่ได้ในการซ่อมแซมบ้านครั้งนี้ค่ะ
เราดีใจมากดีใจอย่างสูง
ก่อนหน้านี้เป็นยังไงคะก่อนที่จะซ่อม
เสียใจมากว่าบ้านมันจะพัง
อ๋อค่ะ
ขั้นตอนแรกเลยบอกจริง ๆ เลยว่าดีใจมาก เพราะว่าบ้านมันโทรมมากแล้วมันก็รื้อแบบ กลัวว่าสักวันจะต้องหล่นทับหัวลูกอะ่ะ แต่พอมีหน่วยงานรัฐเข้ามาผู้ใหญ่เข้ามากำนันเข้ามา มันเป็นอะไรที่แบบ บรรยายไม่ถูกจริงๆว่าดีใจจนน้ำตาไหลอ่ะพอผู้ใหญ่ออกไปแล้วนั่งร้องไห้ก็รู้บอกน้องแม่มีบ้านให้น้องแล้วนะ พูดไปขนลุก แม่มีบ้านให้น้องแล้วนะน้องไม่ต้องกลัวว่าบ้านจะล้มทับหัวแล้วนะ ลูกก็ดีใจก็ร้องไห้กอดกันแบบดีใจจริงๆขอบคุณขอบคุณทุกหน่วยงานขอบคุณผู้ใหญ่ขอบคุณ ทุกท่านเลยที่เข้ามา เปลี่ยนบ้านหลังเก่าให้เป็นบ้านหลังใหม่ให้หนูในวันนี้ขอบคุณมากจริงๆค่ะ
ปีนี้เนี่ยของหนองตะยาเราได้ตั้ง 27 หลัง นะครับก็ 500,000 กว่าบาท ทำให้พี่น้องของ ชาวตำบลหนองตะยาแต่ละหมู่เนี่ยก็ มีรอยยิ้มเพิ่มมากขึ้นนะครับ ก็ต้องขอบคุณสภาองค์กรชุมชนที่ได้เล็งเห็นความสำคัญ แล้วก็ได้อนุมัติงบประมาณให้กับทางตำบลหนองตะยา และก็อำเภอท่าม่วงในหลาย ๆ ตำบลนะครับขอบคุณครับ